สวัสดีจ้า เปิดกล่องมากกะแม่นเห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ ตอนนี้ติ๊กกำลังขับรถนะคะ เพื่อที่จะไปนอนที่อ่าออยไผ่หนึ่งคืน เพื่อที่จะไปขึ้นเครื่องบินที่แฟรงก์เฟิร์ตนะคะเนาะเพื่อจะกลับไทย เอาบรรยากาศตอนนี้มาให้ดูจ้าตอนนี้คือหนึ่งทุ่มนะคะหนึ่งทุ่มของเยอรมนีนะคะเนาะเห็นไหมคะว่าบรรยากาศมันยังไม่มืดเลยค่ะ อันนี้ก็คือจะขับไปบ้านย่านะคะ ขับไปบ้านย่ามันจะอยู่แบบออกนอกเมืองนิดนึงนะคะเนาะแล้วติ๊กก็จะนอนที่บ้านย่าแล้วก็จะไปขึ้นเครื่องที่แฟรงก์เฟิร์ตนะคะ ขับไปจากบ้านย่าไปแฟรงก์เฟิร์ตก็ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงค่ะไม่เยอะนะคะเนาะเอาบรรยากาศเวลาหนึ่งทุ่มมาให้ดูคุณดูสิ บ้านเฮ้านี่บอกโอ้ยหนึ่งทุ่มนี่มืดอยู่นี่ค่ะ ทุ่มกว่าๆสิสองทุ่มแล้วเด้อค่ะนี่เด้อยังแจ้งจางปางอยู่เห็นบ่คะบ้านเขานี่เฮ็ดอยู่ทั้งภูเขาพู้นเนี่ยค่ะนะทางออกมาบ้านนอกอันซำว่าบ้านนอกเยอรมันเนาะเออก็จะมีเป็นภูเขาเป็นนู่นนี่นั่นแต่เลยที่อยากให้เบิ่งนะคะว่ามันเป็นจั่งใดเนาะบรรยากาศนะคะ อยากให้เบิ่งว่าทุ่มหนึ่งบ้านเขานะคะ จนสิสองทุ่มแล้วนะคะ ในเวลานี้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของเมื่อวานนะคะ ติ๊กก็สิลงมื้อนี้นะคะเนาะมื้อนี้ติ๊กก็มีขึ้นเครื่องสองทุ่มสี่สิบนะคะ อยู่แฟรงก์เฟิร์ตนะคะเนาะนั่นล่ะค่ะเห็นบ่โอ้ยบรรยากาศบ้านเขาค่ะ ทุ่มทุ่มกว่าๆสิสองทุ่มแล้วค่ะนี่ทุ่มทุ่มสี่สิบนี่แหละค่ะเนาะอยากให้เบิ่งนะ ว่าบ้านเขาถ้าเป็นหน้าร้อนซัมเมอร์นะคะ มันก็สิบ่มันสิบ่มืดง่ายนะคะเนาะมันสิบ่มืดง่ายแล้วมันก็สิแจ้งจางปางจังซี่ล่ะค่ะนะ คนขับก็ขับไปค่ะ คนถ่ายก็ถ่ายไปค่ะ เวียนหัวเวียนตาเนี่ยก็ขอประทานอภัยเด้อจ้าจังไดก็ฝากนะเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ติ๊กด้วยนะจ๊ะ เห็นไหมคะแซ่บแบบมัมพามาดูจ้า พามาดูบรรยากาศทุ่มสี่สิบจะสองทุ่มบ้านเขานะคะ ยังไม่มืดเลยนะคะ เห็นไหมยังไม่มืดเลยยังสว่างแจ้งจางป่างอยู่นะคะ เห็นบ่มันแจ้งจางป่างบ้านเฮานี่บ่มืดตึ๊ดค่ะเนาะไปค่ะบรรยากาศรอบๆตอนนี้ฝนตกเช้าใหม่ๆนะคะ เบอร์ลินน่ะร้อนร้อนแต่ฝั่งนี้เนี่ยไม่ร้อนค่ะ คนละคนละอย่างเลยนะคะ เบอร์ลิน สามสิบ องศานี่ร้อนตับแตกมาอยู่ใกล้ๆออยป้านะคะ แถวแฟรงก์เฟิร์ตไม่ร้อนนะจ๊ะ อากาศเมื่อวานนี้ สิบห้าสิบหก องศาค่ะนะ อากาศกำลังพอดีเลยค่ะ ติ๊กก็ดูให้ดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะคะก็ทำบ้านบนภูเขา ภูเขามันก็จะเป็นหินนะเนาะลูกสาวก็บอกว่าโอ้ยเป็นหยังเขาก็เฮ็ดบ้านทั้งภูเขาละแม่มันสิบ่ถล่มบ่ว่าซั่นหนูไม่ชอบมากเลยว่าซั่นนะคะ ไปค่ะเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะเนาะแล้วมาเจอกันคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้แซ่บแบบแมมก็พาดูบรรยากาศชนบทของเยอรมันนะจ๊ะมันเป็นยังไงเนาะอันนี้ก็คือแถวอ้อยป้านะคะเนาะติ๊กเอามาให้ดูนะคะ จะขับเข้าบ้านย่านะคะเนาะยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะ รักน้อยๆแต่รักนานๆนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคลิปลงเพราะว่าติ๊กวุ่นวายนะคะเนาะยุ่งยากมากนะคะ เดี๋ยวไปเจอคลิปกินกินที่เมืองไทยของเราดีกว่านะคะเนาะไปกินอาหารไทยกินทุเรียนนี่ สมใจอยากไปเลยจ้านะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แซ่บแบบมัมด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมอย่าลืม และที่สำคัญฝากไว้ด้วยนะ เส้นขนมจีนอบแห้งแซ่บแบบมัมนะคะ หนึ่งห่อสามสิบห้า สามห่อร้อยแล้วมีสินค้ามาใหม่นะคะ น้ำพริกกากหมูกับน้ำพริกปลาสลิดนะคะกระปุกละแปดสิบเก้าบาทนะจ๊ะ เดี๋ยวไปถึงไทยจะรีวิวให้ดูนะคะเนาะที่มีสินค้าสต็อกที่ไทยนะคะ ยุโรปก็สั่งได้นะคะเนาะเอาเป็นว่าคลิปนี้ที่ก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยแล้วกันนะคะ อย่าลืมอย่าลืมรักน้อยๆแต่รักนานๆไปเยี่ยมใครช้าก็ขอประทานอภัยด้วยค่ะ เอาวิวการเดินทางมาฝากนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อทุกท่าน คลิปนี้ติ๊กก็จะกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย